พี่หญิงครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำประกัน
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าโอ้เอกสารยุ่งยากวุ่นวาย
อืมต้องอ่านกันทีนะเป็นปึกๆเลย
ไหน ใช่ไหนเบี้ยประกันจะแพงอีกนะครับแต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าอุบัติเหตุจะมาหาคุณเมื่อไหร่คุณจะเจ็บป่วยเมื่อไหร่
อ่า อือหือ ใช่
เดี๋ยวเบรกหน้าครับเรามีเรื่องราวดีๆของการทำประกันแบบราคาไม่แพงมาฝากกันด้วยนะครับ
อ่านะคะนี่ทุนประกันภัยอ่าเรื่องนี้ใช
นะ อ่ะอ๋อเบรกนี้เลยดีกว่านะครับเขาบอกว่านะครับเราเห็นความจำเป็นก็อย่างที่ผมบอกก็ต่อเมื่อคุณป่วย
่ ค่ะ อืม
ก็ต่อเมื่อคุณประสบอุบัติเหตุซึ่ง
อืม
เราไม่ทันตั้งตัวหรอกถูกไหมฮะวันนี้ครับเรามีทางเลือกใหม่
ใช่แล้ว อ่า
ใหม่แบบว่าราคาไม่แพงด้วยกับทุนประกันภัยครับรูปแบบใหม่ของการขายประกันผ่านตู้บุญเติม
ง่ายเชียร์
กดตู้เออนะเริ่มต้นเพียงสิบบาทคุ้มครอง
เออ ค่ะ
หนึ่งหมื่น นะครับถ้าคุณมีหนึ่งร้อยเราจะคุ้มครองคุณ หนึ่งแสน
โอ้โห
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและลดขั้นตอนเรื่องเอกสารอีกด้วยนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าจะเป็นไปได้เหรอพี่หญิงคิดไหม
ก็จะทำให้พ่อเขาเพราะว่า พ่อเขาก็ไม่ค่อยจะจะดีเพราะ พ่อเขาเกิดขับรถด้วยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เออนั่นน่ะสิ
โอ้นะ หยอดเงินผ่านตู้ที่นี้จะคุ้มครองได้จริงๆเหรอนะครับ
ได้แต่ว่าจะเติมร้อยหนึ่ง
อืม
วันนี้เรามีกรณีที่เกิดขึ้นจริงกับลูกค้าที่ซื้อประกันภัยของทูนประกันภัยผ่านตู้บุญเติมนะครับและได้รับเงินประกันจากทูนประกันภัยจริงๆมายืนยันนะครับเราไปชมดีว่าเขาได้เงินคืนจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะเชิญค่ะ
ก็จะทำให้พ่อเขาเพราะว่า พ่อเขาก็ไม่ค่อยจะจะดีเพราะพ่อเขาเกิดขับรถด้วยเกิดอุบัติเหตุบ่อย แรกจะว่าจะเติมร้อยหนึ่งทีนี้ คนข้างๆเขาบอกว่าในลองหยอดก่อนสิบบาทผมก็เลย เอาหยอดไปสิบบาท ก็ไม่คิดว่ามันจะได้จริงๆเพราะว่าการคุ้มครองประกันภัยนี่มันมันมีหลายระบบ มันมันมันปัญหาเยอะที่ว่าเราว่าเราจะ รับข้อ เสนอของเขาไม่ได้ก็เลยหยอดดูผมเพิ่งจะหยอดไปได้อาทิตย์เดียว พ่อก็มาเสีย ก็เลยโทรคนก็เขาบอกว่าให้โทรเช็คดูก็เลยโทรเช็คดู พอโทรเช็คดูเขาก็เลย ขอใบเอกสารทุกอย่างของคนตายผมก็ส่งให้เขาไป ภายในภายในสามวันเขาก็มาครับ ก็เลยว่าดีใจที่กรมธรรม์นี้มันมีจริงแล้วคุ้มครองคนได้ ผมจะทำต่อจากทุนประกันภัยเนี่ยครับ ทำให้แม่แล้วก็ทำให้แฟน ขอขอบคุณทุนประกันภัยครับ ที่ยังคุ้มครองสิทธิ์ของเราอยู่แม้แต่แค่สิบบาทเขาก็ยังคุ้มครองเราครับ
คือเรามองว่าคนไทยเนี่ยรากหญ้าเนี่ยหลายคนมาก ที่ยังไม่ได้มีโอกาสซื้อประกันภัยเลย เพราะการซื้อก็ลำบาก การจะติดต่อก็ลำบากเอกสารก็เยอะ แต่สำหรับเราเนี่ยไม่มีอะไรเลย เพียงไปที่ตู้บุญเติมตู้เดียวหยอดตังเข้าไป ใช่ไหมครับ คุณก็ได้ประกันภัยทันทีเลย กดเบอร์มือถือของคุณเข้าไปนะครับ immediately เนี่ยทันทีเลย คุณก็ได้รับประกันภัยจากเราทันทีเลย ในการที่มี เอส เอ็ม เอส ส่งกลับมาหาคุณ ว่า เบอร์มือถือเนี่ยของคุณเนี่ยเราได้รับแล้วว่าคุณได้ประกันภัยอุบัติเหตุหยอดสิบบาทก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท หยอดร้อยบาทก็ได้ หนึ่งแสน บาทนะครับนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการได้ประกันภัยเลยไม่ต้องมีเอกสารอะไรเลยนอกจากเพียงกดเบอร์มือถือคุณเข้าไปแต่ถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยภายในยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็จ่ายทันทีเลย เราก็หวังว่าอีก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนในประเทศไทยวันนี้ที่ยังไม่มีประกันอุบัติเหตุเลยเนี่ย เราจะทำให้อีก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยเขามีประกันภัยอุบัติเหตุขึ้นมาได้
อืม นับว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ต้องยกนิ้วให้มากๆ คุ้มครองจริงเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทุนประกันภัยค่ะ รูปแบบใหม่ของการประกันภัยที่ทั้งสะดวก รวดเร็ว ประกันก็ไวนะคะ เจ็บจริงแล้วก็จ่ายจริงด้วยนะคะ ซื้อง่ายเลยที่หน้าตู้บุญเติมนะคะ ตั้งอยู่ทั่วประเทศเขาบอกทั่วประเทศเนี่ยมีกว่า สี่หมื่น ตู้ด้วยกัน
โอ้
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรไปได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก แปด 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 ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก แปด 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 เดี๋ยวฉันจะออกไปหาตู้ก่อน ดูง่ายง่าย
มีมีเดี๋ยวนี้พวกสะดวกซื้อมีหมดนะครับ เห็นวางอยู่ข้างหน้าเลยนะครับส่วนเบรกหน้าของจริงละ
อืม ใช่แล้ว
เรื่องของคนที่รักสุขภาพครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าวันนี้เราจะมีเคสตัวอย่างของโรคอะไรมาฝากกันครับ
อือฮึ ค่ะ สักครู่กลับมาค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง